สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีผมแท็ก T C K X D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  วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Tsunami Disaster Survive ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน map แล้วนะครับ ผมก็มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ แต่แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมใส่หูฟังนั้นมันอะไรสักอย่างนี่แหละมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผม มันได้ยินแต่เสียง อืมแต่ไม่ได้แล้วครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะมาพากย์เสียงเอาที่หลังนั่นเองนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน map แล้วนะ ต้องรอสึนามิมาผมก็ไม่รู้ว่าสึนามิแม่งจะมาตอนไหน ต้องกระโดดเล่นไปอย่างนี้กันแล้วกัน ตอนนี้ผมกำลังเดินเล่นอยู่นะครับเหมือนแบบเป็นการบ้าที่แบบปัญญาอ่อนมากเลยนะ คือแบบเอ้ยเหี้ยนี่ไงสึนามิมาแล้ว ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับพอดีมันหลุดปากไปไอ้ฮิวฮิว สึนามิมาแล้วครับ เฮ้ยไอ้เจ้านั่นมันตายไปแล้ว โอ้ my god สึนามิมาเริ่มสูงแล้วครับ ผมคิดว่าสึนามิเนี่ยแม่งจะมาสูงเรื่อยๆเลยนะ ว้าว เป็นแบบที่เล่นง่ายอะไรอย่างนี้นี่ มันง่ายเกินไปแล้ว ไปสู่ดินแดนที่ปลอดภัยก็สึนามิจะไปโดนโจมตี
เฮ้ยกระโดดกระโดด
เอ้ยมันง่ายเกินไปไหมเนี่ย
วิ่งหัวเราไป
มันง่ายเกินไปแล้ว แล้วเพื่อนกูตายยังวะเนี่ย เพื่อนผมตายยังยังไม่ตายนะ มันกระโดดเล่นอยู่ตรงนู้น ว้าว จี จี Easy เอ็กซ์ ดี กูดเกมนี่ เกม Easy ดิ ง่ายจริงเลย เฮ้ยไอ้เจ้านี่มันเอาสปริงมาจากไหนวะ ไม่รู้ช่างมันเถอะ เรากลายไปดีเพื่อนมาครับ ต่อไปครับ เลือกแผนที่ ฮะ แล้วใครได้เลือกแผนที่วะ เออช่างมันเถอะ ต้อง ผมคิดว่าน่าจะต้องไปหาพื้นที่ที่แบบสูงที่สุดนะครับ ก็ขึ้นไปตรงนี้แม่งเลย ขึ้นไป ว้าวขึ้นปล่องไฟด้วยครับ เพื่อเพิ่มความสูงนะ เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสึนามิมาแล้ว สึนามิมาแล้ว เฮ้ย เอายังไงดี เฮ้ย ปล่องไฟมันลงได้ไหมเนี่ย มันจะตายไหมวะ เฮ้ย เพื่อนผมลงไปแล้ววะ ลงไปดีไหมวะ ไม่ลงดีกว่า อยู่ด้านบนนี่แหละ ตายเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ลงไปในปล่องไฟอะ ตายด้วยป้าบนั่นไงกูเฮ้ยแม่งตายจริงด้วย แม่งอยู่ในปล่องไฟมันตายจริงด้วย เฮ้ย มันตายไปแล้ว ดูสึนามิพัดแค่เนี่ย อ้าวไอ้แค่นั้นไม่โง่ก็โดดลงไปทำไมวะเนี่ย What the hell What the fuck ว้าว เกมดีเกมง่าย มันง่ายเกินไปอะครับทุกคน มันไม่มีอะไรที่ท้าทายกว่านี้แล้วหรอ ง่ายเกิน อ้าวยังชิวอะ แม่งชิวจัดเลย รอเดี๋ยวนะ รออะไรอีกอะ ฮะ เลือกเปลี่ยนที่ปราสาททรายแล้วใครมาเลือกให้ผมวะเนี่ย ว้าว ปราสาททรายแม่ง เฮ้ย มีแค่เนี้ยปราสาททรายเล็กขนาดนี้เหรอ โอ้ยคิดไม่ใช่ผมขึ้นไม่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  ขึ้นขึ้นขึ้น ว้าว ไม่มีใครหยุดผมได้ ว้าว easy เอ็กซ์ ดี จังหวะนี้ผมก็กระโดดเล่นเนี่ยแม่งไม่รู้จะพากอะไรเลยแม่ง เฮ้ยไม่สิเราต้องพาก เราต้องพากให้ได้ โอเคครับ อืมแล้วก็กระโดดเล่นต้องเต็งต้องเต็งเล่นอย่างนี้เลยครับ ไม่มีอะไรทำนะฮะ เพื่อรอสึนามิผ่านไปนะครับเราจะไปด่านต่อไปมันจะมีกี่ด่านผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเล่นให้ครบทุกด่านก่อน ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะครับแบบคลายเครียดไม่รู้หรือว่าจะทำให้เครียดกว่าเดิมก็แน่
รออะไรอ่ะ เดี๋ยวกูจะให้คนขึ้น
อืม
เดี๋ยวรอด่านต่อไปก่อนกูจะให้มันขึ้นคนละบุญ
โอเคครับอ๋อตอนนี้ผ่านมาอีกด่านหนึ่งแล้วนะครับ มีคนรอดก็เยอะอยู่นะทำไมคนรอดมันเยอะจังวะ
หัวรัน
อยากให้คนรอดน้อยๆว่ะหาด่านยากๆกว่านี้มาเล่นหน่อยดิมีด่านยากๆกว่านี้มาเล่นไหมครับเนี่ย ขอด่านยากๆหน่อยได้ไหมครับเฮ้ยด่านใหม่ว่ะ เฮ้ยต้นไม้เท่ว่ะเฮ้ย ขึ้นครับต้องขึ้นต้นไม้สูงที่สุดผมคิดว่าตานี้สึนามิน่าจะขึ้นมาประมาณพันเมตรเนี่ย แบบร้อยขึ้นมาเลยอะ ขึ้นครับขึ้นขึ้น ขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยขึ้นไป เอาไปทางไหนต่อวะทางไหนต่อ ข้างบนขึ้นได้นะข้างบนขึ้นได้ ข้างบนมันขึ้นได้วะ ไม่ขึ้นข้างบนวะข้างบนขึ้นทางไหนเอ้ยขึ้นทางนี้นี่เอง สึนามิมันมาแล้วทุกคน เฮ้ยมันขึ้นสูงขนาดนี้เลยเหรอ ขึ้นแบบสูงเกินสูงสูงจัดอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันมาทีละแบบนี้เลยเหรอ เกินปุยมุย เกินปุยมุยพอแล้วกันฮะ เฮ้ยมันมันเกินไปแล้วมันจะขึ้นสูง มันจะขึ้นสูงเกินไปไม่ได้เว้ย ดูดิมันขึ้นแบบทับบ้านหมดเลยอะ ถ้าใครไม่ขึ้นบนนี้แม่งตายห่าหมดเลยเนี่ย อืมตกมาแบบอย่างสูงแต่ไม่ตายอะไรครับเนี่ย เฮ้ยไอ้เจ้าดีมันล้มว่ะเหยียบซ้ำดิไม่ให้มันลุกขึ้นมาละ ต่อไปด่านอะไรครับเนี่ยขอจะเป็นด่านเดิมเลยขอจะเป็นด่านเดิม ไม่เอาด่านเดิมนะ อ้าว ด่านเดิมอีกแล้วนะ ไม่เป็นไรครับด่านนี้ ด่านนี้ไม่ง่ายจัดอะบอกเลยว่าง่ายแบบ easy easy แค่ยืนอยู่บนปล่องไฟก็ผ่านแล้วไม่ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย ไม่ทันไรสึนามิน่าจะมาละมาแล้ว มีคนขึ้นทันไหมแม่งขึ้นทันทุกคนเลยว่ะ น่าจะให้แบบสึนามิมาเร็วกว่านี้เนี่ย สึนามิมาเร็วกว่านี้น่าจะดีเด้อ เอ้ย
ไม่ออก
อ๋อ my god
กูลงแน่เลยไอ้นี่ ขึ้นมากู ไอ้ที่ผักตก นี่ ปลานี่คือผู้หญิง ไม่ออกไม่ดี มันผลักไม่ได้เหรอแม่ง
ว้าว เราก็รอดไปแล้วนะครับ เฮ้ย ใครแอดมาวะ ไม่รับครับ ผมไม่รับ ผมไม่รับครับ ผมไม่รับครับเว้ย ต่อไปจะเป็นด่านอะไรเนี่ย ขอด่าน ขอด่านแบบใหม่ๆได้ไหม เฮ้ย มาแล้วครับ ด่านใหม่วะ ไปสู่ดินแดนที่ปลอดภัย นี่มันคือดินแดนเหรอ มัน มันไม่ใช่ตึกเหรอ ต้องรีบขึ้นครับ I am number one ครับ ตอนนี้ผมเป็น number one เฮ้ย มันจะแซงผมไหมไม่ได้ ผมต้องขึ้นก่อน เฮ้ย แล้วก็มีขึ้นไปด้านบนอีกนะครับ เฮ้ย ขึ้นไปดิ ขึ้นไป เฮ้ย มีขึ้นไปอีกไหมเนี่ย ขอเหยียบหัวขึ้นเสาหน่อย เอ้ย เยี่ยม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 
แถวนี้แหละ
สึนามิมันจะสูงขนาดไหนวะเนี่ย
ดันมา
ว้าวว้าว ป้าบ อุ้ย เกือบถึงนี่ว่า เกือบถึงเลยอะ เกือบตายเลย ว้าว จากประสบการณ์การเล่นเกมนี้มาประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับผมรู้ได้ว่าเกมนี้แม่งง่ายมากเลย ไม่มีสึนามิไหนทำร้ายผมได้ ในแมปนี้ เออ กระโดดฆ่าตัวตายแบบ จี จี กูดเกม แล้วก็มีคนรอดแบบเยอะมากนะ เยอะแบบเยอะจริงๆอะ รอเดี๋ยวนะ เออ ผมรอมาเป็นสิบปีแล้วพี่ บ้านแสนสุข อันเดิมเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะ เฮ้ย ไม่ใช่อันเดิมว่ะ ไม่ใช่อันเดิม บ้านแสนสุข มีอะไรให้แสนสุขวะเนี่ย ช่างมันคงขึ้นไปก่อนที่สึนามิจะมานะครับ ว้าว ว้าว เออ อือ ว้าว เกือบแล้ว เฮ้ย มันขึ้นตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ขึ้นแท่งไม้นี่ ขึ้นไม่ได้ว่ะ เอ้ย แต่ทำไมเจ้านั่นมันขึ้นได้วะ ผมอยากขึ้นว่ะ แต่ผมไม่กล้ากระโดดว่ะ กระโดดทีกันจะตกไหมวะ ผมกลัวตกว่ะ มันไปได้ยังไงวะ ถ้ากระโดดทีนี้ตกลงไปด้านล่างตายเลย สึนามิมาพอดีด้วย ยังไง ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ผมไม่กล้ากระโดดหรอ ไม่ ไม่กระโดดดีกว่า เฮ้ย ดูมันดันผมขึ้นมา เฮ้ย ดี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  ดีดี เฮ้ย ผมอยู่บนหัวทุกคนเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย อ่า ผมอยู่ที่สูงที่สุดแล้วครับตอนนี้ เอ้ย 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 อันนี้ ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน สึนามิยังไงก็ไปแล้ว โอ้โห อ่าฮะ เพื่อนผมไปไหนวะเนี่ย เพื่อนผมมันหายไปไหน เอ้า ผมเพิ่งสังเกตว่าเพื่อนผมแม่งหายว่ะ มันตายหรือเปล่าวะ อ๋อนี่ไงมันมาแล้ว มาแล้วครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านรถเครนนะครับ ต้องขึ้นไปให้ที่ ขึ้นไปสูงที่สุดนะครับ ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นขึ้นไป มีสูงกว่านี้อีกไหมครับ สึนามิมาแล้วนะฮะ กระโดดขึ้นไปอีกดิ เพื่อน เอ้ยเหยียบหัวหน่อยดิ ดีดีดี เฮ้ย เส้นเอ็นนี้มันไอเส้นสลิงนี่มันขึ้นได้ปะเนี่ย เอ้ยน่าจะขึ้นได้นะครับ แต่ผมจะมาขึ้นทางนี้ดีกว่า ทางนี้ก็น่าจะขึ้นได้เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ผมติดอยู่ด้านในแล้ว โอ้ my god ออกไปได้ไหมเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะออกไม่ได้ ถ้าออกได้ก็ออกยากอะ Help me ช่วยผมด้วย Help me ผมเลยจีกันได้ ว้า ออกไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องออกแล้วกันอยู่ในนี้แล้วกัน ฮ่ายังไงสึนามิก็ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วเพื่อนผมมันไปไหนวะเนี่ย มันหายจริงๆด้วย ผมไม่เห็นมันเลย มันหายจริงๆด้วย เฮ้ย แบบอะไรเนี่ย แบบปราสาท แบบใหม่ ไม่เคยเล่น ด่านดีไม่ใช่แมปมาด่านใหม่ เฮ้ยด่านนี้ด่านใหม่วะ แต่ทำไมมันเล็กแค่เนี้ย ปราสาทอะไรนี่เล็กจังเลยวะ พี่ครับสร้างปราสาทใหญ่ๆกว่านี้ไม่ได้เหรอครับพี่ ตรงนี้จะรอดวะ มาตรงนี้ก่อนดีกว่า ท่าทางน่าจะแข็งแรงนะตรงนี้นี่ ดูทรงแล้วน่าจะแข็งแรงนะครับ สึนามิมาแล้วเว้ยวันดี เอ้ย เจ้านั้นมันกระโดดลงไปแล้ว เอ้ย เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดูท่าทางน่าจะแข็งแรงนะตรงนี้นี่ แรงกระแทกก็ตายเหรอวะ อยู่ดีๆผมก็ตายอะไรวะ สึนามิมันแรงขนาดนั้นเดียววะ เฮ้ย อยู่ดีๆผมก็ตายอะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ รอด่านต่อไปเรา ลงมาแล้วครับ ที่เดิมอีกแล้ว แล้วก็มีคนฆ่าตัวตายด้วย โอ้โห สงสัยแบบหมดหวังกับชีวิต สงสัยเล่นเกมแบบ เล่นแบบนี้ เอ้ย อะไรวะ ด่านนี้อีกแล้วเหรอ กูเจอด่านนี้อีกแล้ว กูฆ่าตัวตายดีกว่า กูอยู่ด้านบนเล่นสไลเดอร์เล่นดีกว่านะฮะ แต่ไม่เป็นไร ผมจะไม่ฆ่าตัวตาย ผมจะอยู่รอดให้ถึงที่สุด ผมจะไม่ลงไปเด็ดขาด ว้า ตรงนี้ก็อยู่รอดได้นะ แต่ตรงด้านล่างปล่องไฟตรงนั้นน่าจะอยู่ไม่รอดนะ ที่ครูผู้หญิงมันยืนอยู่อะ ตายแน่นอนครูผู้หญิง ต้องมีคนตายสักคนเหรอวะ นานไง เหี้ยเพื่อนผมตาย <laughs> เพื่อนผมตาย เหี้ย มันกระโดดลงมาแล้วมันโดน โดนน้ำมันกัดตาย แบบน้ำติดพิษอะ น้ำติดพิษแบบ ติดพิษแรงอะไรอย่างเงี้ย แบบพิษเข้าสู่หัวใจไม่ต้อง แบบพิษผ่านผิวหนังเข้าสู่หัวใจตายอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยตายแล้ว ตายง่ายเกินไปไหม เออ จุ่มเจอแต่ด่านนี้เลยครับด่านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขอด่านอื่นได้ไหมครับรอเดี๋ยวนะ รออะไรอีกเหรอ รอใครอีกเหรอ แผนที่ปราสาทอีกแล้วนะ ตอนนี้ผมรู้แล้วครับผมจะไม่ไปอยู่ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวผมจะมาขึ้นตรงนี้ดีกว่าแม่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ตายนะคอยดูใครอยู่ตรงนี้ตายร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เชื่อก็ลองดูดิ ไม่เชื่อก็ยืนอยู่ดิ คอยดูนะครับ สึนามิมาแล้วอ้าวคุณผู้หญิงไม่รอดโป้งตาย แตกหนึ่ง สวยไปสวย
ตอบหาเดียว
สึนามิมันจะมาแรงไหมน่านไงผมว่าเลยเนี่ยใครอยู่ตรงนี้แม่งตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยการันตีเลย เอ้ยมันเกิดลงไปได้ไหมแม่งแต่ผมไม่ดูดีกว่า อยู่บนนี้เลยดีละ
ด้วย
เออแต่แม่งเวลามันนานเกินไปไหมวะแม่งนานกว่าปกติเนี่ย เออหรือว่าผมไม่ไม่ได้อยู่รถด่านนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันนานวะ ไม่เป็นไรนะ เว้ยรถรอดแล้ว เออไปสีแดงที่ปลอดภัยก่อนสึนามิจะโจมตี นี่เฮ้ยบ้านมันสั่นวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> บ้านไม่สั่นนะ
เนี่ยอะไร
โอ้ my god
เจอไหมเนี่ย
เออ